สองบทเรียนที่ครูวันได้เรียนรู้ช้าเกินไปเกี่ยวกับการเริ่มทำออนไลน์ บทเรียนข้อที่หนึ่งก็คือการเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ตัวครูวันเองสนใจอยากจะเริ่มทำออนไลน์ตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้ว หรือว่าก่อนที่จะมีโรคโควิดอีกนะคะ แต่ครูวันไม่ตัดสินใจและ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ทำทำหยุดหยุด ทำให้ไม่เกิดการพัฒนาและไม่มีผลลัพธ์นั่นเอง บทเรียนข้อที่สอง ไม่กล้าออกกล้อง อายกล้อง ทำให้ไม่มั่นใจในตัวเอง จากวันแรกที่ครูวันอยากทำออนไลน์ จนถึงวันนี้ครูวัน ไม่เอาจริงเอาจัง ไม่ตัดสินใจ ไม่กล้าออกกล้อง จนครูวันต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้ครูวันได้อยู่บนโลกใบนี้เป็นวันสุดท้าย หรือว่าถ้าพรุ่งนี้ครูวันจะตาย สิ่งที่ครูวันจะเสียใจและเสียดายมากที่สุดที่ไม่ได้ทำคือเรื่องอะไร ครูวันก็คิดทบทวนและได้คำตอบคือ จะเสียดายที่สุดและเสียใจที่สุดถ้าไม่ได้ทำออนไลน์นั่นเอง หลังจากนั้นครูวันก็ออกมาทำคลิป เอาหน้ามาออกกล้องทุกวันตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ครูวันเริ่มออกมาทำออนไลน์นะคะ ใครที่ติดปัญหาหรือที่เป็นเหมือนครูวันอยู่ ก็ลองเอาคำถามนี้ไปถามกับตัวเองดู ได้คำตอบยังไงบ้างมาพิมพ์บอกกันด้วยนะคะ ครูวันสอนเจ้าของกิจการทำออนไลน์ สวัสดีค่ะ